อันนี้ผมกับคุณโจ้นะก็จะพาไปจับปูกันนะครับ
Okay.
เรามาล่าสมบัติกัน ว่าคุณโจ้จะเจอปูเยอะนะ
นะครับฮะ
เฮ้ยเจอปูนะ จับไงอ่ะ
ยืนดูมาครับเดี๋ยวมันจะเดินขึ้นมาเอง
โอ้ยอย่างนี้เอง เนี่ยฮะสองตัวนี้ฮะเนี่ย
นะครับ โอ้ไม่ใช่ครับ
นี่ กล้ามขาวอยู่นี่
อยู่ในน้ำเหรอครับ
นู่นนู่น
สองตัวเลยสองตัว
นั่นอีกตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งครับ
ได้แล้วครับหนึ่งตัว ไหนครับ ได้กินแน่ครับปู เอาไปฝากเมียผมครับ
Okay.
เห็นไหม
นี่ฮะ ตัวฮะ
ตกใจเลยครับ
ตัวใหญ่ฮะ นี่ตัวหนึ่งครับ
ใครใครสั่ง ไหนครับตอนนี้มดกัดครับ
อันนี้เอา นี่นี่นี่ นะจับปูฮะ นี่ฮะ
เดินมาเลยครับเดินมาเลย ก็ได้หลายตัวแล้วครับตอนนี้
นี่ฮะ ปูนาครับ ขอกระป๋องหน่อยฮะ
ไหนล่ะ
กระป๋องกระป๋องกระป๋องน้ำ เยอะมากเลย ได้ครับ
โลสี่ห้าร้อยนะพี่
อุ้ยโหลดที่ห้าร้อยเลยครับ มีใช้รับซื้อครับ เอฟ ซี ท่านไหนก็อยากได้ก็ <coughs> สั่งเข้ามาเลยนะฮะ
ทักมาครับเดี๋ยวส่ง จี พี เอส ไปให้เลยครับ
ยืนไม่ไปแล้ว ติดลมครับ
แม่สาวน้อย โทษแล้วครับโอ้โหครับ นี่ตัวเดียวครับ แม่สาวน้อย โอ้แม่สาวน้อย พลาดไหมครับ
ไม่พลาดครับ
น้องหนีไม่ขึ้นนะครับตรงนี้ เป็นหลุด เรื่องนะครับ เอ้ยแม่สาวน้อย อยู่นี่เอง
เราเจอเป้าหมายแล้วนะ
อู้
แล้ว
ใหญ่มากเลยครับแม่สาวน้อย โอ้โหโลกว่าครับตัวนี้
อุ้ยคุณโจได้ตัวโลกว่าเลยฮะ พลาดครับพลาดครับ
โอ้ยสาวน้อยใหญ่จัดยัดรูไม่เข้า แทงครับ ไอ้สาวน้อยครับ
เจอแล้วเป้าหมายแล้วฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาละ โอ้โหแม่สาวน้อยลังมดเย็ดเท่
โจเจอแล้วเม็ดที่เราจับมาได้นะครับเนี่ย นะของโจอุ้ยของโจเยอะนะครับ สู้ของผมได้นะครับ
จับปูจับดิน
นี่ฮะของผมอ่ะ ใส่ดิใส่ใส่ฮะ
เอาออกเอาออก
เฮ้ยออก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  นี่ฮะ
เจ๋วเจ๋วโลละห้าร้อยโลละสี่ร้อยครับ
ออกมาลูก
เอา ใช่ไหมพี่แมน
น่าจะได้ ไม่เคยกิน
โลละสี่ห้าร้อยเนี่ย
โอ้โห ผมว่าออกหมดว่ะการ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ออกหมดอ่ะ
อะไรครอบอีกทีนึง
เฮ้ยไม่เป็นไรถ้าออกเอาเอาตั้งไว้หลังรถผมออกไปก็ไม่ได้ไปไหน
อืม เก็บกันอยู่หลังรถเขาเรียกจับปูใส่กระด้ง
อืม เอามาห้อยไว้หลังรถเลย
นี่ครับนี่ครับโอ้โหตัวเท่านี้ก็ปล่อยมันเถอะครับ
อืม
นี่ตัวนี้ครับ
รีบๆเอามาวาง
อร่อยครับ
ไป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 
มาวางเลย
มีอีกปะ
ผักนะผักไหนนะ
โนนนยกไปหลังรถก่อน
เอาถุงครอบอีกทีดิถุงครอบหัวดิ
เดี๋ยวตามไป
ไหนตัวนึง
เนี่ยอยู่ในถุงนี่ ในถุงนี่ ตัวนึง
เดี๋ยวนะครับ โอเคเลย
โดนปูหนีบมั้งไหม
ไม่โดนโดนนิดหน่อย
ตัวนี้ตัวนี้ไปนะครับ
โอ้ให้มันกินเหรอครับ
ปูหนีบอีปีอีปีอีปีเกือบตาย
ผลงานวันนี้ครับ เดี๋ยวไปฝากน้องร้านไอ้ลูกชิ้นครับ
เต็มเลยฮะเนี่ย นะฮะเต็มเลยฮะ
เก็บไปฝากน้องนั้นลูกชิ้น
อ๋อกลัวออกคลิป
นะ
เหรอ
เราได้นะครับอันนี้เราก็ไปเดินเชือกนะแต่ว่าอันนี้เรามาหาอาหาร เนี่ยเครื่องเครื่องเราอยู่นะฮะ
เฮ้ยมันจะหนีบจานหักไหมครับเนี่ย
เอาถุงครอบไว้ดิถุงครอบหัวไว้ดินะ
ถุงถุง ถุงถุงนี้ก็ได้
ถุงมันก็ได้ฉีกแล้วครอบไว้ก็ได้หรือครอบไว้เลยก็ได้
นะครับ ผมว่าถ้าให้ดีกระปุกที่ว่าใส่ของมันน่าจะครอบได้พอดีครับ
ไหนก็ได้แค่นั้นเนี่ย จะรู้มันหายใจหน่อย
นี่ครับ นี่ครับ
อ๋อแค่นี้แหละ
อืมได้แล้ว
อี พี นี้เราก็จับปูกัน แล้วก็มาล่าสมบัติด้วยก็ อี พี หน้าอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการไปหาปลาหาอะไรหรือว่าหาสมบัติก็ติดตามชม อี พี หน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ ปูครับปูครับ
ไปถ่ายทำเลยครับผมที่ตั้งไว้
<laughs>